อ่าตอนนี้ก็เป็นวาระที่ เราจะได้ ประชุมเพลิง สมณะคำดิน ซึ่ง ก็ทุกคน ตั้งแต่ ศาลามาจนกระทั่งถึงตรงนี้ ก็ได้กล่าวถึง อธิบายขยายเรื่องราวของ ท่านคำดินมาจนครบจนถ้วน บริบูรณ์แล้ว ใน วาระที่ท่านยังมี ร่างมีกายจนกระทั่งมาเป็นสมณะ อยู่ในชาวอโศกมาจนเสียชีวิต นะ ก็ตามกรรมตามวิบาก นะดังที่ได้ฟังมานะกับการกระทำของตน วิบากก็คือผล ผลของกรรมที่ตนทำ มันสะสม นะวิบากเนี่ยสะสมแล้วก็รวมกันออกฤทธิ์ ให้แก่เราได้รับทุกข์รับสุข นะอะไรต่างๆนะกรรมโยนิกรรมมันพาให้เราเป็นเราไปทั้งนั้น เพราะเราจะต้องปรับปรุงกรรมปรับปรุงกรรม ในปัจจุบัน เวลาปัจจุบัน กรรมเมื่อเวลามันทำไปแล้วหรือผ่านเวลาปัจจุบันไปแล้วมันเป็นอดีต เราจะทำอะไรไม่ได้ ในกรรมใน ตัวของเราเนี่ย เราเป็นเจ้าของกรรมเราเป็นเจ้าของการกระทำนะเราจะทำอย่างไรทางกายทางวาจา ทางจิต เป็นการกระทำสาม เราเป็นผู้ดูแลกรรมทั้งสามของเราเองทั้งนั้น ควบคุมดูแลแล้วก็ จัด จัดสรรให้มันทำ ทำสิ่งที่ควรจะทำต้องมีวิจารณญาณต้องมีธรรมวิจัย ต้องมีการ เลือกเฟ้น ทุกโอกาสทุกเวลาทุกขณะที่มีสิ่งแวดล้อมที่เราสัมผัสสัมพันธ์อยู่ด้วยทั้งนั้น แล้วทำกรรมลงไปนั่นน่ะมันเป็นอันทำ ทำไปแล้วเราจะไปลบทิ้งไม่ได้ไม่เอาก็ไม่ได้ ทำแล้วเป็นอันทำเป็นของเรา นั่นน่ะเป็นของจริงเป็นเรื่องจริง เราต้องระมัดระวังอันนี้เป็นสำคัญที่สุด ในศาสนาพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้เนี่ย สอนให้รู้เรื่องกรรม กรรมสกตากรรมทายาทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรโน จะต้องจัดการเรื่องกรรมไม่มีใครมาจัดให้เราไม่มีใครมาเป็นเจ้าเป็นนายกรรมของเรา เราเป็นเจ้าเป็นนายกรรมของเราเอง การกระทำของเราเอง อยู่ที่สำนึกของเราแล้วก็ฝึก ฝึกฝนให้เราเองสามารถกระทำ ตามที่เราสำนึกตามที่เรารู้ว่า อย่างนี้ดี อย่างนี้มันไม่ควรไม่ดีไม่ควรทำ แล้วเราก็ทำลงไปให้เร็วให้ทัน นะอำนาจข้างนอก จะต้องช้ากว่าเราหรือเราจะต้องทัน อำนาจของจิตของ ธรรมวิจัยของ ปฏิภาณของเราเนี่ย ต้องเร็วทัน สามารถที่จะ ปรับไปสู่ การกระทำออกมาทางกายทางวาจา ซึ่งใจเป็นประธาน นะ ให้กายวาจาออกมาเป็นกรรมที่ดีตั้งแต่จิตมันดีเป็นประธานแล้ว แล้วมันก็จะได้ดีเป็นกรรมใส บรรจุลงไป บันทึกลงไปอันเป็นของของตน ไม่มีใครไม่มีพระเจ้าไม่มีใครเป็น นาย เราเป็นนายของตัวเราเอง นะ สิ่งเหล่านี้อาตมาก็ได้บรรยายมามากมาย นะเขียนไว้พูดไป พูดซ้ำพูดวน พวกเราฟังจนกระทั่งบางทีชินชา ฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีความสำคัญมันชินชา มันเฉยเมย ซึ่งไม่ควรจะต้องฟังให้ละเอียดฟังให้เข้าใจ และเอาไป ปฏิบัติให้เข้าใจสำนึกเสมอสังวรเสมอ ทำให้ได้ และมันจะเป็นผลจริงเป็นกรรมอันเป็นอันธรรมนั่นแหละ นะ ไม่มีอะไรสำคัญเท่าการกระทำหรือกรรม นะกรรมนี่มีอำนาจหรือว่ามีพลังหรือมีสภาพ เท่ากับกอดหรือเท่ากับพระเจ้าของศาสนาที่เขานิยม ยิ่งใหญ่ที่สุด กรรมนี่ยิ่งใหญ่ที่สุด นะมันต้องศึกษาเรื่องกรรมนี้ให้ ดีๆแล้วควบคุมกรรมของเราให้ดีที่สุด ทั่วทั่วทุกตัวคน อ่ะเจริญธรรม
นะคะและก็ขอกราบนิมนต์ท่านสมณะท่านสิริมาศร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกสำหรับญาติของท่านสมณะคำดินค่ะ
เดี๋ยวมันไหม้มืออาตมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ในขณะนี้พ่อครูสมณะโพธิรักษ์
อะไรหรอก
กำลังจะประชุมเพลิงแล้วค่ะ
จุดปลายปลายนี่เดี๋ยว
มันไม่ใช่น้ำมันแบบแรงใช่ไหม
อ้าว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  มันดีเซลไม่ไหวไฟหรอก ไม่ใช่เบนซิน ไม่ใช่ออกเทน
ค่ะขณะนี้พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ก็ได้ประชุมเพลิงส่งคืนร่างของท่านสมณะคำดินภูมิปุรโนกลับคืนสู่ธาตุดินน้ำลมไฟนะคะ